ครับก่อนที่จะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดว่าแผงโซลาร์เซลล์ทำงานอย่างไรนั้น มาดูก่อนว่าวันหนึ่งดวงอาทิตย์ปล่อยรังสี X และรังสีอุลตราไวโอเลต ลงสู่พื้นโลกในปริมาณเท่าไหร่นะครับ ทุกวินาทีที่ดวงอาทิตย์ปล่อยพลังงานมหาศาลลงสู่ผิวโลก พลังงานเหล่านี้โดยได้รับแสงเพียงเล็กน้อยมีค่าเฉลี่ย 1,367 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่น้อยเลยนะครับ รังสีส่วนใหญ่ที่โลกได้รับคือเป็นรังสี X และรังสีอุลตราไวโอเลตนะครับ การที่พลังงานแสงอาทิตย์ปล่อยสู่ผิวโลกนั้นส่วนหนึ่งจะถูกดูดซับโดยชั้นบรรยากาศของโลกก้อนเมฆ การสะท้อนกลับการกระจายออก หรือการกระทบกับวัสดุ ต่างๆและสะท้อนออกไปแต่อย่างไรก็ตามพลังงาน เหล่านี้ ลงสู่พื้นโลกได้อย่างมหาศาลนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิภาคฤดูกาลเวลาและสภาพภูมิอากาศนะครับ คำว่ารังสีแสงอาทิตย์ หรือว่า Solar Radiation หมายถึงพลังงานที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ ประกอบด้วยพลังงานกัมมันตภาพรังสีและแสงนะครับ ครับมาดูหลักการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะ พยายามหลีกเลี่ยงการกล่าวถึงทฤษฎีให้มากที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเรียนรู้เบื้องต้นว่าการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์นั้นทำงานอย่างไร สิ่งนี้นั้นที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ก็คือสำหรับเด็กที่กำลังเรียนระดับอาชีวะหรือมัธยมศึกษาที่สนใจที่จะนำไปต่อยอด พยายามพูดให้เข้าไปในทฤษฎีให้น้อยและนำมาปฏิบัติให้มากแต่อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องอธิบายสักเล็กน้อยเป็นพื้นฐานนะครับที่จะเรียนรู้และต่อยอดต่อไปนะครับ การทำงานของโซลาร์เซลล์ก็คือกระบวนการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเองมาดูว่าการ ทำงานอย่างไรนะครับ โดยเมื่อแสงแดด ผสมกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มาตกกระทบสารกึ่งตัวนำก็คือซิลิคอนนั่นเองก็จะเกิดการถ่ายทอดพลังงานระหว่างกันนะครับ ซิลิคอนนี้ก็จะมี2ชนิดนะครับนำสาร2อย่างมาเคลือบเพื่อทำให้เกิดคุณสมบัติถ่ายเทพลังงานระหว่างกัน นั้นก็คือ N-type N-type คือแผ่นซิลิคอนที่ผ่านการโดปปิ้งด้วยสารฟอสฟอรัส ทำให้มีคุณสมบัติเป็นตัวส่งอิเล็กตรอนนะครับเมื่อได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ก็จะเกิดการส่งไปยังอีก junction หนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ P-type P-type ก็คือซิลิคอนที่ผ่านกระบวนการโดปปิ้งด้วยสารโบรอนนะครับทำให้เกิดโครงสร้างมีการสูญเสียอะตอมไป1ตัวนะครับนั่นคือสูญเสียอิเล็กตรอนไปทำให้เกิด hole ขึ้น hole ในที่นี้ก็คือช่องว่างหรือมีที่ว่างนะครับ เมื่อได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ก็จะมีคุณสมบัติเป็นตัวรับอิเล็กตรอนที่มาจาก N-type นะครับ หลักการก็คือเมื่อ แสงอาทิตย์ตกกระทบ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะถ่ายทอดพลังงานให้กับอิเล็กตรอนและ hole ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวขึ้นนะครับ โดยที่อิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนไหวไปรวมตัวกันที่ front electrode นะครับและ hole ก็จะเกิดการเคลื่อนไหวไปรวมตัวกันที่ back electrode นั้นคือมีการเชื่อมต่อให้ครบวงจรครบ loop นะครับเมื่อครบ loop เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเกิดการไหลของอิเล็กตรอนจาก N-type ไปสู่ P-type จาก P-type ไปสู่ N-type กลับไปกลับมาเช่นนี้ การไหลเช่นนี้ก็คือในส่วนของ N-type จะมีอิเล็กตรอนเกินมา1ตัวในขณะที่ P-type ขาดอิเล็กตรอนไป1ตัวดังนั้นลักษณะการนี้ที่จะยกตัวอย่างให้มองเห็นชัดเจนก็คือการแทนที่กันนั่นเองเมื่อหายไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็มาแทนที่เมื่อหายไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็มาแทนที่นั่นคือระหว่างอิเล็กตรอนกับ hole ก็มาแทนที่กันเมื่อต่อครบ loop ครบวงจรก็จะเกิดไหลขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปจะดูในรายละเอียดตัวอื่นๆการอธิบายในวันนี้น่าจะทำให้กระจ่างขึ้นว่าการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์ทำงานอย่างไรนำซิลิคอนมาทำอะไรบ้างนั้นก็คือนำมาโดปปิ้ง ด้วยสารฟอสฟอรัสและโบรอนนั่นเองครับ